สักครู่นะครับ หมายสวยปลาไซส์สวยครับ นั่งเลยแล้วกัน อ่า ขอเอาสว่างออกก่อนครับ ไม่เป็นไร ติดเข้าส่วนเหนียวครับ ใส่ปลาครับ สวยๆเลย ตัวนี้ กัดเป็นกบยาง S สาม นะครับเนี่ย เหยื่อจากค่ายโคราชาสีเหลืองนะตัวนี้นะ เข้าไปยังไงไม่รู้ครับเนี่ย มุมปาก ใสสวยเลยครับตัวนี้ นี่ ก็สภาพหมายมันเป็น ที่ เขาฉีดผักไปแล้วนะครับรอบหนึ่งแล้วผักมันกำลังขึ้นอีกมีช่องนะครับ ผมก็เดาว่ามันน่าจะหลบอยู่ในชายหญ้าเนี่ย ตีซ้ายทีขวาทีก็ได้เรื่องครับ อ่ากับไม้ข้างทาง S สาม ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับลองหามาใช้ดูครับ โอเคลุยกันต่อ S สาม ใบพัดแยกแดกยับทุกหมายสื่อรถ โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อุ่น ไซส์ใหญ่เลยครับ วัดโดนแล้ว นี่ โอ้ไซส์เบอร์เริ่มเพิ่มเลย <laughs> หมายของลอกใหม่นะครับ ย้อนแสงไปหน่อยนะครับ ก็ลอกหน้าโดนมากเลยนะ เหมือนไล่ลูกปลา ปลากระเพื่อมกระเพื่อมเลย หน้าตุ่มจริง วันนี้ปลาขยับอยู่นี่นะ นั่น กัดกระชากเลยครับ ตอนนี้กัดไม่โดนนะ แล้วมันกัดมันกัดแล้ววิ่งเลยนะครับ ผมเคาะเคาะเคาะให้เมื่อกี้เนี่ย ว่าแล้วมันมีขยับขยับ นะ ขยับขยับ อยู่ครับอยู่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  อยู่ เอาจนได้นะครับย้อนแสงไปหน่อยหนึ่ง ก็ ก็คือตอนแรกอะ มันกัดกัดไม่โดนนะครับรอบแรกอะ แล้วผมเคาะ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 ให้แล้วก็มันดูดแล้ววิ่งเลยครับผมก็บิดไม่ทัน ตัวนี้เหยื่อตกมันมันดูดเลยครับ แล้วก็ นะครับส่งไปนิดเดียว เช็คว่าปลาอยู่ก็วิด เต็มเต็มเลยครับตัวนี้ กัดเป็นกบยาง S สาม นะครับเหยื่อจากค่ายโคโรชา สีแดงครับตัวนี้กับปลาช่อนไซส์นี้ครับ อ้วนๆเลย ไซส์ก็ใช้ได้ สภาพหมายมันเป็นคลองลอกใหม่นะครับ ลอกเมื่อ ประมาณสามวันที่แล้ว ลองออกมาเช็คหมายดูครับ โอเค เดี๋ยว ลุยกันต่อ นู่นครับ เจ้าของแบรนด์อยู่นู่น <laughs> เจ้าของแบรนด์นั่งตีอยู่นี่ครับ โอเค เดี๋ยวลุยกันต่อ เดี๋ยวตามหาตัวต่อไปครับ เอส สาม ใบพัดแยกแดกยับทุกหมายเสือหลด